ลองสังเกตดูว่าเราเคยแบบรู้สึกชอบใครโดยที่เราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงชอบเขาอะหรือแบบเคยไหมแบบเจอใครบางคนแล้วรู้สึกว่าที่เราไม่ชอบหรืออะไรโดยที่ไม่มีสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีสาเหตุนะคือมันมีสาเหตุอยู่ที่ระดับของ conscious ของเราไม่รู้อะคือพูดง่ายๆคนเราอะจะมีลักษณะหนึ่งที่จะทำให้เรารู้สึกชอบหรือดึงดูดคนคนนั้นนั่นก็คือความเหมือนแสดงว่าคนนั้นมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเราเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นพวกเดียวกันเรารู้สึกมีอะไรบางอย่างที่ attract อะเป็นพวกเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยน้องเคยไปสัมมนาไหมแล้วเราไปเจอคนที่ไม่รู้จักอะพอเราคุยได้สักระยะหนึ่งแล้วเฮ้ยคนนี้มีลักษณะนิสัยเหมือนเราเรารู้สึกว่าชอบรู้สึกเป็นพวกเดียวกันคุยไปคุยมาอ้าวอยู่โรงเรียนเดียวกันยิ่งรู้สึกว่าเป็นพวกเป็นเพื่อนเลยอะมันเลยทำให้สนิทกันง่ายอันนี้คือจริงๆแล้วมันเป็นหลักจิตวิทยาที่อยู่ในระดับจิตใต้สำนึกเลยนะการที่เราอะจะชอบใครไม่ชอบใครอะอยู่ที่ว่าเขามีอะไรที่เหมือนเราหรือเปล่าพอเรารู้แบบนี้แล้วอะเราสามารถเอาเทคนิคเนี้ยเอาไปใช้ในครอบครัวของเราได้นะอย่างเช่นตอนนี้มีครอบครัวแล้วใช่ไหมเราสามารถทำอะไรที่แบบเป็นงานอดิเรกเหมือนกันอาจจะใส่เสื้อเหมือนกันอย่างนี้ก็ได้นะเคยเห็นแบบองค์กรหรือบริษัทแม้ที่เขาไปเที่ยว outing กันอะแล้วเขาต้องใส่เสื้อเหมือนกันอะจริงๆมันมีเหตุผลอยู่ใต้การกระทำนั้นอะเขาต้องการให้ทีมงานอะรู้สึกเหมือนเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันมีความเป็น unity เป็นพวกเดียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากเพิ่มกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวเทคนิคนึงเลยที่พี่จะให้นะลองหาชุดเสื้อผ้าที่เป็นชุดครอบครัวหรือใส่เสื้อสีเดียวกันไปเที่ยวหรือไปทำงานอดิเรกร่วมกันที่แบบอะไรที่แนวแบบร่วมกันอะและการที่ใส่เสื้อเหมือนกันอะมันจะเกิดการเชื่อมโยงมันแบบคนอื่นมองดูน่ารักแล้วตัวเราเองอะพอเราใส่ปุ๊บเราจะรู้สึกถึงการกระชับความสัมพันธ์อะที่มันลึกซึ้งแล้วก็เพิ่มสีสันให้กับครอบครัวเราด้วยอันนี้ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดู
ชุดเด็กและครอบครัว Brooklyn and Brighton เนื้อผ้าดีมาก ใครอยากที่จะสร้างสีสันให้กับครอบครัวนะคะ หรือว่าเติมเต็มความฝันในวัยเด็กให้น้องๆ จะมีอาชีพต่างๆ ให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักบิน นักดับเพลิง และอีกหลายอาชีพมากๆนะคะ คือน่ารักมากเลยทุกคน อันนี้คือชุดนักบินของเด็กนะคะ ตั้งแต่อายุ 3 เดือนถึง 6 เดือนนะคะ ดูสิ น่ารักมากอ่ะ คือน่ารักมาก เนื้อผ้าเขาแบบดีแบบดีมากเลยนิ่มใส่สบายนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะที่เพจ Brooklyn and Brighton หรือจะเป็น IG Brooklyn and Brighton นะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับนักบินสาวสวยจ้า กับชุดเด็กนะคะ น่ารักมากเลย